ทึกข้อความที่แผ่นเดียวนะคะมาเพื่อขออนุมัติ ใช้งบประมาณนะคะซึ่งก็อยากให้ช่วยกันดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะท่านประธานหลักสูตรนะคะแล้วก็ท่านคณบดีนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทำงานไม่ได้นะคะไม่คงไม่เป็นเช่นนั้นแต่ช่วยกันประหยัดซึ่งยังคลี่ได้อยู่เช่นโครงการหลายโครงการตามระเบียบกระทรวงการคลังบอกห้ามซื้อกระเป๋าไม่ให้ซื้อเสื้อเขาเขียนไว้ชัดเจนค่ะก็ยังมีใช้ตรงนั้นอยู่นะคะหรือทำโครงการเกี่ยวนักศึกษานะสมุดกับปากกาคงไม่ต้องซื้อให้นักศึกษาแล้วนะคะคงเป็นเช่นนั้นเพราะเขามีของเขาอยู่แล้วนะคะอยากให้ในเชิงของเป็นเชิงของความรู้ในเรื่องทักษะทางปัญญาหรือถ้าเป็นเชิงปฏิบัติการที่เด็กต้องเวิร์กช็อปลงพื้นที่นะคะหรือเป็นเครื่องมือของทางแลบตรงนั้นซะมากกว่านะคะหรือเป็นค่าตอบแทนวิทยากรที่เราเชิญมาเพื่อเปลี่ยน paradigm ของนักศึกษาเป็นต้นตรงนั้นก็สามารถดำเนินการได้นะคะส่วนในบอกไปซื้อปากกาเล่มละ30 บาทคงไม่ควรจะพึงกระทำแล้วนะคะก็คิดว่าอย่างนั้นจะได้จัดสรรงบประมาณไปดูแล infrastructure นะคะที่ยังขาดแคลนอยู่นะคะได้มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เรื่องที่ ดิฉันคงไม่นับเรื่องนะคะจำหลายเรื่องนะคะอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการดูแลนักศึกษาค่ะ ตอนนี้จากที่ไปคณะต่างๆหรือคณะกรรมการหลักสูตรก็คือสิ่งที่เป็นช่องว่างที่หายไปนะคะเมื่อลูกหลานของ พ่อแม่พี่น้องนะคะที่ต่างจังหวัดเข้ามาก็คือการดูแล นักศึกษา ดูเหมือนเสมือนว่าจะห่างเหินไปนิดนึงนะคะหรือถ้าท่านที่ทำหน้าที่เหล่านี้ดีอยู่แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะก็คือการให้ความใส่ใจก็คือการเรื่องการโฮมรูมนักศึกษาหรืออาจารย์ที่ปรึกษาค่ะนะคะอาจารย์ที่ปรึกษามีคู่มือเป็นเล่มนะคะที่มหาวิทยาลัยได้แจกให้ท่านนะคะช่วยกรุณาไปดูนะคะเพราะว่านักศึกษาที่เข้ามาตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 เขาก็คือเด็กเหมือนเดิมค่ะ ลงทะเบียนไม่ถูกเลยเวลาไม่ได้จ่ายค่าเทอมแล้วก็ไปร้องไห้จนนาทีสุดท้ายนะคะซึ่งกระบวนการเหล่านี้โซ่เข้ากลางก็คืออาจารย์ที่ปรึกษานะคะกราบขอความกรุณาว่าช่วยดูแลชาววิทยาศาสตร์นี่ก็คงไม่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่เพราะว่าบุตรหลานของท่านแต่ละหลักสูตรไม่เยอะมากนักนะคะอย่างมากก็2กลุ่มเรียนนะคะเช่นชีววิทยาถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะนอกนั้นก็จะเป็น1กลุ่มเรียนหมดแต่บางคณะเนี่ยเช่นคณะวิทยาการจัดการกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะจะบางหลักสูตรนักศึกษาเยอะอันนั้นก็เห็นใจนะคะแต่ในส่วนที่มีหลักสูตรที่นักศึกษามีปริมาณที่เป็นไปตามเกณฑ์นะคะของสกกำหนดช่วยกรุณาดูเขานิดหนึ่งนะคะการได้แจ้งเตือนนะคะการ ที่ได้บอกเขาถ้าไม่มี ค่าเทอมสามารถบันทึกแจ้งล่วงหน้าได้สามารถมีกองทุนกู้ยืมได้ของคณะบางคณะก็มีนะคะที่มีงบประมาณอยู่ในส่วนของกองคลังเพราะฉะนั้นก็อยากให้ช่วยดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพฤติกรรมค่ะนะคะบัณฑิตที่พึงประสงค์เนี่ยไม่ได้เรียนเก่งได้เกรด 4เพียงอย่างเดียวนะคะ การ เป็นไปตาม อะไร พฤติกรรมตามเกณฑ์สกอตามมาตรฐานหลักสูตรนะคะที่5ด้านที่พูดถึงนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องดูแลกับเขาแล้วก็อยู่สม่ำเสมอการมอบหมายงานการทำตัวเป็นตัวอย่างนะเราสอนเด็กให้ตรงเวลาได้มอบนโยบายให้นักศึกษาให้รุ่นพี่สตาฟปีหนึ่ง ที่ไปรับน้องใหม่นะคะ ไม่ขออะไรมากขอทำยังไงกับน้องหนึ่งให้น้องเป็นคนตรงต่อเวลา แปลว่าตรงต่อเวลาทุกเรื่องเพราะว่าการตรงต่อเวลานั้นเป็นปัจจัยพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ทุกคนค่ะไม่ว่าจะไปขายขนมจีนหรือจะไปกรีดยางหรืออะไรก็ตามนะคะคิดเช่นนั้นเพราะฉะนั้นก็เยาวชนคนพันธุ์ใหม่ถ้า เพื่อนพี่น้องได้ดูนักศึกษาเรานะคะก็จะเป็นมาเช้าเข้าสายหายบ่อยคอยลอกบอกไม่จำตะหูทนลมชื่นชมใบยมุกอยู่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วยสิ่งเหล่านี้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็ผลสุดท้ายเราก็จะได้เป็นความภาคภูมิใจเมื่อเขาจบ ปริญญาตรีนะคะจบแล้วเขารับปริญญา เรื่องที่หนึ่งตรงต่อเวลาเรื่องที่สองที่ฝากรุ่นพี่ก็คือเรื่องของความสะอาดค่ะ ความหาท่านจะพบเห็นว่านักศึกษาปัจจุบันทำไม ไม่ค่อยจะรับผิดชอบในเรื่องความสะอาดมากขึ้นนั่งทานอาหารแล้วเขาเก็บไม่เก็บภาชนะเขายังกองอยู่ตามเต็นท์ตามซุ้มต่างๆค่ะ ถามบางคนก็บอกว่าอ๋อพอดีมีแม่บ้านเก็บแล้ววันอยากให้อาจารย์ได้ช่วยดูเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่า สอนเฉพาะหนังสืออย่างเดียวไม่ได้นะคะเราสอนคนนะคะสอนคนสอนให้เขาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้น แล้วก็นอกจากความสะอาดส่วนตนบุคลิกภาพและก็ความสะอาดส่วนรวม เรื่องที่สามก็เรื่องของตามรอยพ่อที่ขอพี่สตาฟรุ่นพี่นะคะไว้ว่ากรุณาไปดูแลน้องปีหนึ่งสามเรื่องนี้ก่อนแล้วเรื่องอื่นจะตามมาค่ะตามรอยพ่อก็ตั้งแต่ประหยัดตั้งแต่เรื่องของความพอเพียงตั้งแต่เรื่องของไม่ฟุ้งเฟ้อและฟุ่มเฟือยนะคะเพราะว่านักศึกษาเยาวชนคนพันธุ์ใหม่อยู่ในท่ามกลางของโลกที่เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียที่เป็นตัวอย่าง ที่เขาบางครั้งไม่สามารถเลือกได้นะคะติดไลน์ติดเฟซเยอะไปหน่อยนะคะ ในขณะเดียวกันความรู้ที่จะเพิ่มเติมก็ค่อนข้างที่จะน้อยเพราะฉะนั้นก็กราบฝาก ท่านคณาจารย์นะคะช่วยดูแล น้องๆเหล่านี้ด้วยนะคะ เรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่ กระทบกับตัวอาจารย์เองโดยตรงนะที่จะพูดเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของสัญญานะคะที่วันครั้งที่แล้วได้ชี้แจงไปที่ห้องราชาวดีนะคะที่ได้เชิญประชุมผู้เกี่ยวข้อง ก็คือตอนนี้อยากทำความเข้าใจให้ตรงกันก็คือหลายท่านอาจจะไปบอกว่าทำไมที่ผ่านมาขยายได้นะคะตอนนี้ทำไมไม่ขยายนะขออนุญาตพูดที่ไปที่มานิดหนึ่งนะคะเพื่อความเข้าใจถูกต้องร่วมกันก็คือจะมีน้องอาจารย์พนักงานมหาวิทยาลัยที่มีสัญญา5 ปีนะทำสัญญา5 ปี จะมีอยู่หลายกลุ่มทีเดียวนะคะกลุ่มที่1นะกลุ่มที่1จะเป็นกลุ่มที่ เป็นอาจารย์สัญญาจ้างมาก่อนนะคะสัญญาจ้างมาก่อนบางครั้งก็อยู่มา5 ปี 6 ปีแล้ว7 ปีแล้วแล้วก็มาทำสัญญาเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย จึงมี TOR กันแยกเป็น2ส่วนนะคะอันที่1ก็คือสัญญา5 ปีอันที่2ก็ TOR ก็คือข้อตกลงภาระงานก็คือน้องที่เป็นอาจารย์สัญญาจ้างมาก่อนจะต้องทำผลงานทางวิชาการ มีผลงานวิชาการนะคะภายใน3 ปี นะคะและก็ศึกษาต่อ นะคะศึกษาต่อด้วยก็ภายใน3 ปีเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ปรากฏว่าถ้าไปดูข้อมูลดิฉันก็เพิ่งมารับงานเข้าเดือนที่3นะคะไปดูข้อมูลก็พบว่าสัญญาท่านจะหมดวันที่30พฤศจิกาค่ะ แปลว่า1 ธันวาหมด วันที่ขยายที่รับรู้ร่วมกันก็คือขยายนั่นก็คือ TOR ค่ะที่ท่านทำผลงานหรือท่านศึกษาต่อ ก็ขยายมาตั้งแต่ปี 2558 นะคะ ขยายมาแล้ว3 ครั้ง และครั้งสุดท้ายที่หวยมาลงที่ตอนที่รักษาการก็คือวันที่31พฤษภาเนี่ยการขยาย TOR นั้นจะหมด ก็นำเข้าสู่ที่ประชุมกรรมการบริหารงานบุคคลหรือที่เราเรียกว่ากบม.นะคะ แล้วก็มีการให้ทำรายงานทุกเดือนทุกเดือนคืบหน้าบ้างไม่คืบหน้าบ้างนะคะก็จะเห็นตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้น TOR ที่ขยายมาถึง30พฤษภาพอเข้าประชุมกบม.คณะกรรมการกบม.ก็มีความเห็นว่าที่ขยายมาแล้วแล้วพอไปผนวกกับสัญญาจะหมดเอ๊ะจะทำยังไง นะคะมติกบม.จึง ให้ขยายจาก31พฤษภาไปเป็นเดือน31สิงหาค่ะ จาก31พฤษภาเป็น31สิงหา นะคะและก็31สิงหาทำไม deadline 31สิงหาก็คือต้องการให้หลังจากสิงหาถึง30พฤศจิกานั้นเป็นเรื่องกระบวนการของมหาวิทยาลัย ที่จะ ดำเนินการในเรื่องของหา reader เพื่อจะไปอ่านผลงานของท่านนะคะในช่วงเวลาจำกัดที่มีอยู่ มติกบม.จึงให้ส่ง31สิงหา นี่คือกลุ่มที่1ส่วนกลุ่มที่2นะคะเป็นสัญญาที่ไม่ได้ ขยาย TOR เหมือนกลุ่มสัญญาจ้าง ดูข้อมูลแล้วนะคะอายุงานสูงสุดคือ14ปีค่ะนะคะ14ปี12ปี10ปี8ปีนะมีหมดนะคะ กลุ่มที่2ก็คือไม่ได้ขยายนะซึ่งอันนี้ก็ท่านทำสัญญาท่านก็คงทราบดีนะคะก็คือหมดวันที่1ธันวาเช่นเดียวกันค่ะกลุ่มที่2แต่ไม่ได้อยู่ในโหมดสัญญาจ้างนะคะไม่ได้อยู่ในที่เป็นสัญญาจ้างมาก่อนวันกลุ่มนี้ หมดสัญญาเช่นเดียวกันก็ส่งภายใน31สิงหาเหมือนกันนะคะแล้วก็พอวันที่1ธันวานั้นก็ท่านก็หมดสัญญาเพราะสัญญาหมดคือหมดวันนี้ฉันได้ยินก็รู้สึกน้อยใจเล็กน้อยนะพอมา รักษาการตำแหน่งรักษาการบอกเมื่อก่อนขยายได้ตอนนี้ทำไมขยายไม่ได้นะ ใครมาเป็นอธิการณวันที่1ธันวาก็จะต้องดำเนินการเรื่องนี้ค่ะ นะคะไม่งั้นก็จะเป็นเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะมีข้อกำหนดในสัญญาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น กลุ่มที่ศึกษาต่อก็เช่นเดียวกันนะคะภาคนอกเวลาส่วนถ้าภาคในเวลานั้นก็เป็นไอ้ follow ไปตามกฎของกพนะเพราะเราใช้เกณฑ์มาตรฐานกพอยู่ส่วนภาคนอกเวลาก็ สิทธิ์ก็เหมือนกับการทำผลงานทางวิชาการก็คือสัญญาวันที่1ธันวาเช่นเดียวกัน นั่นคือมติกบม.แล้วก็ให้บอกว่ามหาลัยไปจัดประชุมเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจซึ่งเราได้ดำเนินการไปแล้วนะคะก็เห็นใจเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่กันมานานนะคะแต่ว่าควบคู่กับงานวิชาการก็ต้องทำควบคู่ไปด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นก็กรรมการบริหารมหาวิทยาลัยโดยท่านที่ปรึกษาก็จะช่วยเพื่อนพ้องน้องพี่กันอย่างไรดีก็นำไปสู่การประชุมคณบดีนะคะแล้วก็ประชุมกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนำไปสู่มาตรการการช่วยเหลือแต่นี่ก็ เรียนได้ก่อนเป็นเบื้องต้นแต่ไม่แน่ใจว่ากบม.จะว่าอย่างไรนะคะก็คือ หมดสัญญาวันที่1ธันวานะคะก็จะทำสัญญาใหม่แต่1ปี เมื่อกี้ดิฉันลืม เล่ามติบอกมติกบม.เมื่อกี้ไปนิดหนึ่ง หลังหมดธันวาถ้าท่านยังไม่ได้ส่งภายใน31สิงหานะคะ1ธันวาหมดเนี่ยมติกบม.ก็คือ ให้ ปรับเป็นอาจารย์สัญญาจ้างนะคะสัญญาจ้าง6เดือน 6 เดือนเพื่อที่ท่านที่ยังไม่ได้ส่งไอ้ได้กรุณาเตรียมข้อมูลทั้งหมดเพื่อที่จะส่ง และก็หลังจากที่ท่านมีความพร้อมนะคะท่านมีความพร้อมที่จะส่งให้คณะพิจารณา อัตรานั้นว่ายังเป็นความจำเป็นต้องการของคณะอยู่อีกหรือไม่นะคะผ่านระบบของคณะถ้ามันเป็นศักยภาพของหลักสูตรเป็นความจำเป็นอยู่ก็ให้มหาวิทยาลัยคณะเสนอมหาวิทยาลัยพิจารณาเพื่อเข้ากบม.นะคะเข้ากบม.พิจารณา เห็นชอบอนุมัติอัตรานั้นและก็จะปรับไปเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยใหม่นะคะและก็ส่งขอเสนอขอผลงานเพื่อขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการนะนั่นคือของมติกบม.เพราะฉะนั้นสิ่งที่มหาวิทยาลัยพยายามหาทางออกสำรองไว้ก็คือตอนนี้ขอให้ท่านได้ส่งนะส่งก่อน ส่งนะคะ